ตกค่ะวันนี้หิมะตก ไม่ค่ะหิมะตกแล้วค่ะ ไม่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วทีนี้หิมะตก มาค่ะไปทอดเออ ปลาแซลมอนกันค่ะ ทอดพุงปลาแซลมอนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะน่ากินไหมคะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่ากรอบมากๆ เห็นไหมคะโอ้ย นี่ค่ะ กรอบมากๆเลยค่ะ อืมอร่อย ดีค่ะมาพ้อกับหอมเรียวค่ะวันนี้หอมจะพามาทำ พุงปลา แซลมอนทอดกรอบนะคะ หอมมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรมั่ง ค่ะพุงปลาแซลมอนนะคะแต่หอมทำไม่หมดนะคะหอมเพิ่งทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ล้างเสร็จแล้วนะคะแต่หอมจะแบ่งใส่ถ้วยนี้นะคะว่า ถ้วยนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลนะคะถ้าเต็มนี่นะคะ ส่วนผสมของหอมก็นี่ไออันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะ ซอสหอย แล้วก็น้ำโซดานะคะน้ำโซดา แล้วอันนี้มี รสดีผงชูรสน้ำตาลพริกแต่หอมใส่แต่รสดีนะคะ น้ำตาลหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้แป้งข้าวเจ้านะหอม ใช้สองร้อยมิลลิลิตรนะคะสองร้อยมิลลิลิตร ก็น้ำก็ หอมก็กะเอานะคะหอมกะ ลองกะดู จะประมาณนี้ น้ำโซดา หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ พอ หอมก็มีพริกไทยด้วยนะคะใส่พริกไทยไปด้วย ปลาแซลมอนพุงปลาแซลมอนนะคะ หอมก็จะทอดประมาณ ห้าร้อยกรัมนะคะ ประมาณนี้ หอมก็จะมา แป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วปล่อยทิ้งไว้ นี่ค่ะ มาปรุงนะคะ ซอสเห็ดหอมนะคะ ใส่ไปสองช้อนพอ รสดี หอมก็จะใส่ไป สอง สองเอช้อนนี้นะคะช้อนตักอาหารตักเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็น้ำตาล สองเหมือนกัน พริกไทยนะคะ ใส่ไป ตามใจชอบนะ โซ่ ขยำเลยทีนี้ น้ำมันอยู่ในหม้อแล้วนะคะ โอ้ย ร่วง แล้วหอมก็จะเอามาผสมแป้งนะคะ ลดเทลงเลย นี่ค่ะ แล้วเรามาทอดกันเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะมาทอดกันค่ะบัดทีนี้ หอมเปิดเออพัดลมดูด ดูดกลิ่นเลยค่ะ หอมขอทอดต่อเรื่อยๆก่อนนะคะ สุกแล้วค่ะ ตักใส่ตะแกรงนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวหอมใหม่ขอทอดต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะตอนเสร็จ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดพุงปลาแซลมอนนะคะ นี่น้ำจิ้ม นี่ค่ะ กรอบมากๆ ร้อน อืม เห็นไหมคะ ครึ่งกิโล นี่ค่ะ หอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หอมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ